มา road trip เส้น เอ็ม หก แล้วครับ ชิลนะครับ โอ้ พักเซ็นทราครั้งแรกครับ เป็นไงครับดิว เซ็นทราโคราช วิวอลังการชิป rooftop สวยงาม มื้อเช้าที่เซ็นทรานะครับ อาหารเช้าอลังการมาก คนโคราชชอบกินอะไรหนักๆนะครับตอนเช้าทั้งต้มแซ่บหมี่โคราช หมูกระเทียม
แกงส้มปลาจ้ะ
แกงส้มปลา เปิดมาปิดแทบไม่ทัน ยอมแพ้
น้ำพริกจ้ะ
โคตรโหดอะ โหดมากครับ ร้านออกกุ้งเผาที่เดิม เจ๊กี้การันตี
ใช่
เร็ว ปั่นจักรยานคู่ครั้งแรกครับ เนี่ย
สนุกดี
กับวิวกังหัน ยอด บรรยากาศดีมาก ดูข้างหลังสิ มันใหญ่มากของจริง ดูในนี้ทำไมมันเล็กจังนะ
เออเออ
จริงมันใหญ่นะเนี่ย อ๋อสุดยอดเลย โอ้ มีห้องอาบน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วย โอ้โห สวยงาม คืนละ สองพันแปด สวยอยู่นะ วิวเขา ผักบุ้งยามเช้าครับผม ใช่ อร่อยไหมครับ สดจากรังของแท้ หยดตึงๆกันลุยแดด นางมาซื้อไอติมนะครับ โอ้ ไอติมนกเงือกแล้วเนี่ย รสอะไรครับ
จำชื่อไม่ได้ <laughs> อะไรชะนีอะไรสักอย่าง
รสชนีเออมันเป็นเมนูสัสๆนะ
มันจะมีนมฮอกไกโดแล้วก็แบบอะไรวะ น้ำผึ้ง ที่เห็นกินอะไรอย่างงี้มั้ง
อืมลอง ขนาดนั้น
สมคำล่ำลืออร่อยมาก
เหรอ ใจชอบใจ ชิบะคาเฟ่ น้องหมาอยู่นู่น เด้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 
สีดำ
เจ้าถิ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ว่าไงครับ อืมอืม เรารู้จักกันเหรอครับ อืมเราเป็นเพื่อนกันเหรอครับ
อร่อยอร่อยมากค่ะเลย อุ้ยอุ้ย คนนี้คนนี้ <laughs> เร็ว รองเท้าขาดหมด
อืมโอ้โห ดูฟินฟิน ความฟิน มากมายสวัสดีครับ สวัสดีครับอืมอืมสวัสดีอ้าวเก่งนะครับเก่ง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 มากๆครับผม